สวัสดีครับ ผมนายขจรนอนดึก วันนี้ผมจะมาสอนดู skill แต่ละพรรคแต่ละอาชีพว่ามันดูได้ง่ายๆ แล้วก็ทำได้เอง อันดับแรกนะครับ ถ้าเราเจอ skill ในตลาด เดี๋ยวผมให้ดูนะ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้นะ เนี่ย skill เนี่ย ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงที่ผมไฮไลท์ไว้เนี่ยครับ เห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีชื่อกับตัวเลขสองตัวหลังนี่นะ ไอ้สองตัวหน้านี่นะ ดูตรงนี้นะครับ ว่ามันคืออะไร ตรงนี้นะ มีสะ มีไอ้ตรงนี้ มีตัวเลข แล้วก็ชื่อ skill พอเราได้ skill แล้ว เราก็มาดูที่อาวุธของเรา ตรงที่ store กดซื้อของตรงนี้ อาวุธ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคืออาวุธ นี่คือมีดคู่ ดาบ พิน ไอ้ skill เมื่อกี้เนี่ย เราดูว่ามันคืออะไร ตรงนี้สองตัว เห็นไหมครับว่ามันคือ อันนี้พินหก มันคือพินหก เห็น เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย พินหก ตรงนี้ นี่ แต่ละ skill ดูตรงนี้ ตรงที่ผมไฮไลท์ดีครับ แล้วไปดูอีกร้านหนึ่ง เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่ามันตั้งอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว อืม น่าจะตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้ย มันตั้งไปไหนแล้ว อ่า ตรงนี้ ดู skill นี้นะครับ <coughs> ดูตรงนี้นะครับ skill สิบนะ ตรงนี้คือ skill สิบนะ ดูข้างหน้า skill นะครับ มันจะมีสองตัวเนี่ย ดูตรงนี้นะ แล้วเราจะไปดู ตรงนี้ เออ โอเค ตรงนี้ที่เดิม skill ตรงนี้ครับ มันคือมีดสิบ ตรงนี้เห็นไหมครับ ไม่เห็นเดี๋ยวเอาไหมอ่า เอานี่มาให้ดูก็ได้ดูนะครับ เหมือนกันไหมเอ่ย นี่ สองตัวข้างหน้า มันก็คืออันนี้ และมันบอกว่าสิบ คือ ดาบ สิบ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ดูตรงไฮไลท์เนี่ยครับ ดูตรงไฮไลท์นี้ แต่ละภาคมันก็จะมีแบบนี้ ส่วนมาก มันจะเป็นอาชีพเดียวกับเรา แต่ถ้าใครอยู่เมคา ก็ดูก่อนว่าไอ้คนตั้งอ่ะ มันจะเป็นกระบี่สลานมาน แต่ส่วนมากมันหาไม่ยากครับ ดูสองตัวนี้ครับผม ไล่ดูทุกทุกอาชีพเลยก็ได้ แต่ถ้าเป็นภาคปกติก็ดูภาคใครภาคมันครับผม มันง่ายกว่า เนี่ยดูตรงนี้นะครับ <coughs> ดูตรงนี้แหละครับผมเนี่ยอาวุธแต่ละอาวุธ แล้วก็มีชื่อกำกับบอกอยู่แล้วมันง่ายครับผม แล้วเดี๋ยวผมสอนจะเดิน เอ้ยผมจะสอนเดินไปยังไอ้ด่านมังกรสงบดูนะ แต่ละภาคนะ นี่ถ้าเป็นภาคสลานขึ้นมาข้างบนครับ ใน พี ซี เขาจะเรียกว่าคลังรวม เนี่ยขึ้นมาข้างบนตาม map เลยครับผม ใน map ขึ้นมาข้างบนนะ ขึ้นมาข้างบนเลยครับ เนี่ยคุยกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงนะ เนี่ยคุยกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงนะ แล้วก็เลือกอันสุดท้ายครับผม อันแรกจะไป map map ที่เราเวลครับ map สองอ่ะ เนี่ยอันนี้คือ warp map อันนี้คือ warp ไปด่านมังกรสงบกดไปเลยครับ เนี่ยครับ ส่วนมากเขาจะมาเดลหรือมาซื้อขายแลกเปลี่ยนของต่างพรรค เรามาเดลตรงนี้ได้เลยครับผมนี่ แต่ถ้าตอนมามันจะเสีย หนึ่งพัน เหรียญเงินขาวใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากกลับอ่ะมันมีสองวิธีก็คือคุยกับคนเดิม หรือไม่ก็กดไอ้นี่ก็ได้ยัน แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเงินเลยไม่อยากทำอะไรเลย กด login ครับ กดเลือกตัวละคร เนี่ยพอเราเข้าไปในเกมอีกทีนึง มันก็จะไปอยู่ในเมือง อ่า อันนี้เมื่อกี้คือสลานนะ อันนี้คือสลาน อันนี้เมคานะ เมคา เมคามาตรงนี้ครับผม นี่ทางออกหน้าประตู ซ้ายมือครับผม เหมือนกันเลย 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 เหมือนกันทุกตัว มีตังค์ไหมโอเค มีตังค์อยู่ เมคาผมไม่ได้ทำ quest เอ้ย ไม่ได้อัพเวล มันก็เลยวิ่งช้าอย่างนี้แหละ เนี่ยครับผม ต้องซ้ายมือ ส่วนกระบี่ก็อยู่ซ้ายมือนะ เดี๋ยวไปดูทีละพักแล้วกัน นี่กดตรงนี้ แล้วก็ warp ไปได้เลยครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ โอเค กดกลับเมือง อันนี้พักอะไร อันนี้กระบี่ มารเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมาร เดี๋ยวเอามาอีกตัวหนึ่ง อันนี้กระบี่ กระบี่ กระบี่ อยู่หน้าทางออกซ้ายมือเลย ตรงสะพาน ลงทิศแล้วเนี่ย เห็นสะพานไหมครับ เนี่ย ทางซ้ายมือก่อนถึงสะพาน ใครที่เคยเล่น พี ซี มาก็น่าจะเข้าใจนะครับ มันง่าย เนี่ย มาตรงนี้แหละครับ อันนี้คือกระบี่นะ กดไปแล้วครับ อันนี้คือเซิร์ฟเก่า อ่า เดี๋ยวผมจะเอามาอีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้ไม่มีมารใช่ไหม โอเค มาร มารจะวิ่งไกลหน่อยนะครับ มารเข้ามาในเมืองครับ โอเค ตรงนี้เป็นคลังเดี่ยว เนี่ยเขาเรียกว่าคลังเดี่ยว ไอ้แก่เนี่ย อ่า แต่เราจะไปข้างหลังครับ มันอยู่ข้างหลังคลังเดี่ยว เดี๋ยวผมเลือกเลย มันมีเงินเท่าไหร่วะ อ๋อ สอง เอ็ม โอเค เดี๋ยวจะเดียวไปตัวมาให้ดู เนี่ย ตรงนี้ครับผม มาถึงปุ๊บ แล้วก็กดเดียวกันได้เลยครับ นี่ กดเดียวได้เลย ใส่เงิน อ่า สอง เอ็ม เอาสัก เอ็ม นึงก็ได้ เดี๋ยวจะฝากตัวนี้ หนึ่ง เอ็ม กดเดียวเลยครับ เห็นไหมหายไปแล้ว หนึ่ง เอ็ม ตัวนี้มี หนึ่ง เอ็ม เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ แต่ละภาคครับ ดูจากตรงนี้ได้เลยครับ ใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถที่จะไลน์มาถามได้นะครับ วันนี้ก็ทำให้แล้วเรื่อง skill จะได้ไม่งง แล้วก็ซื้อ skill ที่มันถูกกับอาชีพตัวเอง ง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่รับชม